大家好สวัสดีค่ะวันนี้เราจะนำหนึ่งคำเชื่อมมาฝากนะคะคำคำนี้ก็คือเหอฉางเหอฉางแปลว่าทำไมและมักจะตามด้วยคำว่าปู้และกิริยาข้างหลังนะคะจะมีความหมายประมาณว่าทำไมจะไม่นะคะมาดูวิธีการใช้ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ我何尝不想跟朋友聚会，只是没有时间罢了。我何尝不想跟朋友聚会，只是没有时间罢了。我ฉัน何尝ทำไม不想ไม่อยาก何尝不想ทำไมจะไม่อยากนะ跟朋友กับเพื่อน聚会คือกินข้าวร่วมกันหรือสังสรรค์นะ只是เพียงแค่ว่า没有ไม่มี时间เวลา罢了เท่านั้นแปลได้ใหม่ก็คือทำไมฉันจะไม่อยากไปทานข้าวกับเพื่อนเพียงแค่ว่าฉันไม่มีเวลาเท่านั้นนะคะมาดูตัวอย่างข้อที่2我何尝不想把真相告诉你，只是心有苦衷，有口难言。我何尝不想把真相告诉你，只是心有苦衷，有口难言。我ฉัน何尝ทำไมนะคะ不想ไม่อยากทำไมจะไม่อยาก把真相นำความจริง告诉你บอกคุณนะคะนำความจริงมาบอกคุณทั้งหมดนะ只是เพียงแค่ว่า心有苦衷มีความยากลำบากในใจที่พูดออกมาไม่ได้นะความลำบากในใจ有口难言มีปากก็เอ่ยไม่ได้พูดไม่ได้เนื่องจากมีหลายสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถพูดออกมาได้นะ有口难言ทีนี้ทั้งประโยคไปได้ไหมก็คือทำไมฉันจะไม่อยากบอกความจริงกับคุณล่ะ เพียงแค่ว่ามีความลำบากในใจและมีบางสาเหตุที่ทำให้พูดไม่ได้เท่านั้นเองมาดูประโยคที่3นะคะ每个人何尝不想创业成功，只是良机还没到。每个人何尝不想创业成功，只是良机还没到。每个人ทุกคนนะคะ何尝不想ทำไมจะไม่อยากนะคะ创业ประกอบธุรกิจ成功สำเร็จนะคะสำเร็จในธุรกิจ只是เพียงแค่ว่า良机โอกาสดีๆหาย没到ยังไม่ถึงนะคะแปลได้ไหมก็คือทุกคน ทำไมจะไม่อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจตัวเอง เพียงแค่ว่าเวลายังไม่ถึงหรือโอกาสดีๆยังไม่ถึงเท่านั้นเอง ดูประโยคสุดท้ายที่เจอบ่อยและติดปากนะคะ我何尝不是如此我何尝不是如此我ฉัน何尝不是ทำไมจะไม่ใช่นะคะ如此แบบนี้แปลได้ว่าทำไมฉันจะไม่เป็นแบบนี้ล่ะ จริงๆฉันก็เป็นแบบนี้นี่แหละนะคะ我何尝不是如此ฉันก็เป็นแบบนี้แหละหรือฉันจะทำไมจะไม่เป็นแบบนี้ล่ะนะคะสามารถนำไปลองใช้ดูนะคะ